ไปแล้วไปแล้วหนู
ไปบ้านเลย
โน่น กลับบ้านเลย
ห้ามลืม
กลับบ้านเลยค่ะ
มันลืมไปค่ะวิจัยอย่างนั้น
ล่วงลงเขาไป
ใจไอ้กัด ใส่กัด ไอ้เหี้ยเมามอง
นี่ใครอยากเอาบ้าง ให้คนละลูกเลย แต่ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
โบ้
ไอ้สะอาดปีเนี้ยไอ้สะอาด
โอ้ย
นี่ป้ากระบัง
บอกหาครับแรงบ้าเจี๊ยเจี๊ยมาฟงเลย เด็ก
กัดอันนั้นปุก
ดำโอ้ยเห็นป่ะ